สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เผยเหตุไม่ส่งเพียวลงสนาม ไทยลิ่ว แปด ทีม ดวลญี่ปุ่น คาซัคสถาน ศึกเอเชียนเกม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ที่สนามเตอร์ชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์รอบแรก ไทยทีมอันดับที่ สิบสาม ของโลก และรองแชมป์จากครั้งที่แล้ว อยู่ในสาย บี ลงสนามนัดที่สอง พบกับมองโกเลีย หลังจากที่นัดแรกเอาชนะไต้หวันมาได้ สามต่อหนึ่ง เซต ผลปรากฏว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะมองโกเลีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ลิ่วเข้ารอบ แปด ทีมเข้าเป็นที่หนึ่งของสาย บี โดยไต้หวันเข้าเป็นที่สองของสาย โดยรอบ แปด ทีม วอลเลย์บอลหญิงไทยกับไต้หวันจะร่วมสายกับทีมอันดับหนึ่งและสองของสาย เอฟ คือญี่ปุ่นและคาซัคสถาน แต่ในนี้ไทยจะไม่พบกับไต้หวันแล้ว ยึดผลการแข่งขันในรอบแรก
นะครับ เอาครับเขา เคาะมาแล้วก็กลายเป็นสศิภาพรครับลูกนี้อัดมุมตรงครับลงไปน่าฉลับบล็อกเล็กน้อยนะทาง คอนกอซูครับ แต่ลูกนี้เรา ลูกนี้ไหลหลังมาแล้วก็เป็นทางหัตถยาครับ ซัดลงไปได้ครับ เสิร์ฟมาตรงนี้ครับเขายกขึ้นมาแล้วเหมือนผิดจังหวะนะครับเลย เคาะข้ามมาครับสศิภาพรนะอัดไม่หยุดนะครับวันนี้
ปาดลงมาแทนสิริมานะครับ อืมชาชอรับไปได้ครับแล้ว ไหลหลังมาเรียบร้อยเลยครับ
ปิดเกมลงไปโดยทางจรัสพรบรรดาศักดิ์ครับไทยเอาชนะมองโกเลียไป สามต่อศูนย์เซตนะครับ
ด้านโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย กล่าวถึงเรื่องที่เพียวอัจฉราพรคงยศ หัวเสาตัวเก่ง ไม่ได้ลงสนามให้วอลเลย์บอลหญิงไทยแม้แต่นาทีเดียวในเกมชนะมองโกเลีย โค้ชด่วนชี้แจงว่าเราก็ให้เขาได้พักนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของสภาพร่างกายด้วย ส่วนบางคนก็ได้ผลัดเปลี่ยนการลงเล่นครับ เผื่อเราต้องใช้แมตช์ที่จำเป็น เพราะว่าเรามาด้วยผู้เล่นที่จำกัด ดังนั้นทุกคนจะมีความหมายกับทีมมาก เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเราจะได้เลือกใช้นักกีฬาให้ถูกต้องครับ สำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทยในรอบ แปด ทีม เกมแรกจะพบคาซัคสถานในวันที่ สี่ ตุลาคม เวลา สิบสามจุดสามสิบ นาฬิกา และพบญี่ปุ่นในวันที่ ห้า ตุลาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ